โอ๊ย โอ๊ย เมื่อไรชีวิตอีเขียดมันจะสบายสักทีเนี่ยเวรกรรมจริงๆเลยเกิดมาหน้าตาสวยแต่ด้านจนโอ้ยชีวิตแกว่าไม่เก่ง ขอโทษนะคะ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ผมไม่เป็นไรครับ ถึงคุณ เหมือน เหมือนหมาก
เหมือนมัก เหมือนจริงๆเลยเหรอ เฮ้ย เก่ง เก่งว่าอีสาวนี่หน้าเหมือนเครียดไหมวะ
เหมือน เหมือน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย เหมือน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เธอทำไมเธอหน้าเหมือนฉันจังเลยอ่ะ เธอนั่นแหละหน้าเหมือนเครียด ตกลงนี่เธอเป็นใครเนี่ย ฉันชื่อพู่กัน ฉันโดนพี่สาวฉันบังคับให้แต่งงานกับเศรษฐีที่ชื่อแม็ก แต่ฉันไม่อยากแต่งงานด้วยอ่ะ ฉันก็เลยหนี โอ้โห แต่งงานกับเศรษฐีเลยเหรอ นี่ถ้าเป็นเครียดนะเครียดแต่งไปแล้ว คงจะไม่หนีมาแบบนี้หรอก งั้นคุณมาแต่งงานแทนฉันไหมล่ะ นี่คุณแรงจริงเหรอ งั้นตกลงเลยเดี๋ยวเครียดจะไปแต่งงานแทนคุณเอง เครียดจะได้ออกไปจากชีวิตจนๆแบบนี้สักที
เครียด คิดให้ดีก่อนนะ นี่มันชีวิตทั้งชีวิตเลยนะ
เครียดตกลง เพราะว่าชีวิตแต่งงานเป็นมหาเศรษฐีนี่คือความฝันของเครียดเลย เดี๋ยวเครียดจะแต่งงานแทนคุณพู่กันเอง คุณพู่กันถอดชุดมาเลยค่ะไปเลย
เครียด จะทำแบบนี้จริงเหรอ
เก่งอย่ามายุ่งได้ไหม นี่มันชีวิตเครียด เครียดคิดดีแล้วอย่ามายุ่ง ถอดเลยถอดเลยถอดเลยเปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว ตุ้งยายถามพลื้อโต คุณรออยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวอีกไม่นานคุณแม็กกับพี่สาวฉันก็คงจะตามมาหาที่นี่แหละ ส่วนคุณ คุณชื่อเก่งใช่ไหมคะ คุณช่วยพาฉันหนีไปหน่อยได้ไหม
อยู่นี่นี่เองนางตัวดี หนีงานแต่งมาทำไมคะ
ใช่ คุณผู้การทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะรู้ไหมว่าคนในงานแตกตื่นกันหมดแล้วอ่ะ
คือเขียผู้ผู้การตื่นเต้นนะคะก็เลยแอบหนีมาตั้งหลักก่อน
ทำไมคำพูดคำจาคุณผู้การดูแปลกๆอย่างเงี้ย ดูเหมือนไม่ใช่คุณผู้การเลยอะ
แปลกตรงไหนปกตินะคะ สงสัยคงจะตื่นเต้นเสียงมันก็เลยสั่นนิดนึง
ไม่มีอะไรหรอกค่ะคุณแม็ก เรารีบกลับไปงานกันดีกว่า
ใช่ครับ รีบกลับไปที่งานแต่งดีกว่าตอนเนี้ยแขกแตกตื่นกันแย่แล้ว เออ คุณผู้การค่อยๆกินก็ได้นะครับ
ของอร่อยมันก็ต้องกินแบบนี้แหละค่ะคุณแม็ก มามากินกันค่ะไก่กำลังอร่อยเลยนะคะ
เออ คุณผู้การกินเลยดีกว่าครับ ผู้หญิงบ้าอะไรวะกินมูมามขนาดเนี้ย นี่ถ้าไม่ติดว่าสวยนะ ฉันไม่แต่งมาทำเมียหรอก แต่ช่างมัน ให้มันได้ใจไปก่อนแล้วกัน เพราะอีกไม่นานเนี่ย ผู้กันก็จะไม่ได้ทำตามใจตัวเองแล้ว
คุณพู่กันนี่ไม่บ้าก็น่าจะโง่นะได้แต่งงานกับคนรวยชีวิตสบายมีของอร่อยให้กินทุกมื้อมีเสื้อผ้าสวยๆใส่มีเงินเยอะแยะใช้แบบนี้ยังจะหนีงานแต่งอีกโง่จริงๆเลย พันนี้แหละชีวิตที่ลงตัวโอ้ย
เครียดไปโรงพยาบาล
ไอ้ได้นี่เก่งเก่งมาได้เพลินี่เก่งแคบลบไปเลยนะ
เครียดเก่งมายกแลอยู่ไล่วันเหรอ เก่งไวผู้ชายคนนั้นนะมันไม่ใช่คนดีนี่ตอนนี้มันไม่อยู่อะเรารีบไปรอบตาเก่งเป็นห่วง
เก่ง เก่งอย่ามายุ่งกับชีวิตเครียดได้ไหม เก่งก็เห็นนี่ว่าตอนนี้ชีวิตเครียดมันดีขนาดไหนอ่ะ เห็นไหมว่าเครียดได้มีเสื้อผ้าแพงๆใส่ได้กินอาหารดีๆอ่ะ เก่งก็เห็นว่าชีวิตเครียดมันดีขนาดเนี่ย ถ้าเกิดว่าเก่งรักเครียดจริงๆอะนะ เก่งก็ต้องออกไปแล้วก็อย่ามายุ่งกับเครียดอีก ออกไปเลย
เครียด แต่แกงอยู่ไม่ได้นะทำไมมีเครียดแกงชอบเครียด นี่เครียด ยังไงบ้านเราเนี่ยก็สบายที่สุดถ้าเครียดอยากได้เงินอยากได้เสื้อผ้าเก่งสัญญานะว่าเก่งจะห้ามให้ทุกอย่างเลย
เก่งลบไปเดี๋ยวนี้เลย ออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้เลยเก่ง
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยผู้กัน เสียงดังเอะอะโวยวายไปถึงข้างนอกเลย แล้วนี่แกเป็นใครเนี่ย เข้ามาในบ้านฉันได้ยังไง
คุณแม็ก คุณแม็กช่วยพู่กันด้วยค่ะ ไอ้คนนี้มันเป็นโจรค่ะ คุณแม็กขา ช่วยด้วยนะคะ
ผู้การไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวผมจัดการมันเอง เมือง จัดการมัน
ครับแม็ก เครียดใส่ที่แรกมานั้นน่ะ
เขียดกบคางคกอะไรของแก ฉันไม่เคยรู้จักแก คุณแม่คุณแม่ช่วยพู่กันด้วยนะคะ อันนี้มันมันเป็นโจรค่ะ แต่ว่าจัดการเบาๆพอนะคะ เพราะว่าน่าจะเป็นโจรกระจอกอะค่ะ ให้มันเก็บแรงเอาไว้หยอดข้าวต้มนะคะ
ได้เลยครับ คุณผู้การขออะไรมาเนี่ย ผมพร้อมนำให้ทุกอย่างเลย เมือง จัดการไอ้โจนี่ แล้วก็พาตัวมันไปซะ
เครียดปล่อยนะ เครียดเครียดใส่เรื่องมานานเครียดเครียด